ท้ายต้องอย่างนี้ 3,410 เรียบร้อยคูณ10คูณ12 6,600 คูณ12 11,280 บาทสวยงามขึ้น 50,000 เรียบร้อย
คำเตือน
กล่าวทักทายเพื่อนๆทุกท่านและแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมพระพิฆเนศนะครับผมแหมคิดชื่อไม่ออกจริงๆนะครับผมไม่รู้จะเรียกยังไงดีนะ วันนี้กับพิฆเนศนำโชคนะชื่อนี้ดีกว่านะครับผมมา เราอยู่กับทุน 2,000 นะครับผมเบ็ดที่ 16 บาทนะครับผมก่อนอื่นต้องฝาก กดเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ใครกดแล้วนะครับผมแล้วก็มาล้างหน้าไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็มาซื้อสปินเข้ากันไปเลยนะครับผมมาจังหวะนี้นะครับผมมาโหลดเข้ามา8สปินเปิดมาที่67 บาท 20 สตางค์นะครับผม combo ต่ออีก211 บาทต่ออีกคูณ18 2,707 บาทโอ้โหเปิดมาก็กำไรแล้วคุณผู้ชมโอ้โหธรรมดาที่ไหนอะครับผม super mega win ไป 3,120 บาทโอ้โหไหลกันเข้ามาต่อเลยครับผมมา ไปกันเรื่อยๆต่ออีก28 บาท 80 สตางค์นะมาอีก33 บาท 60 สตางค์มาคูณ6เข้ามา220 บาท 80 สตางค์ต่ออีกคูณ6มา57 บาท 60 สตางค์นะครับผม เท่าไหร่ big win ไป340 บาทนะครับผมเบาๆนะครับผมมาแต่ตอนนี้ 4,000 แล้วนะอิ่มๆหนอๆแล้วนะผมกำไรเปิดมาก็กำไรเน้นๆไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชม ไหลกันเข้ามาต่อนะครับเพื่อนๆนะไหลกันเข้ามา ต่ออีก24 บาทนะครับผมมาอีกคูณ6 553 บาท 60 สตางค์นะครับผมมาต่ออีก48 บาทนะครับผมสวยงามจริงๆล่อไป232 บาทโอ้โหเงินรางวัลรวมเท่าไหร่3969โอ้โหเลขสวยจริงๆนะครับผมสงสัยนำโชคแน่นอนวันนี้นะครับผมมา เข้ามา 4,480 บาทแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนเบ็ดไปเลยแล้วกันที่40 บาทนะครับผมล้างหน้า1ทีนะครับผมตามพิธีนะครับผมแล้วก็ซื้อไปเลย 3,000 นะครับผมมาโหลดเข้ามาปุ๊บเริ่มเลยครับผมมา8สปินนะครับผมมา เปิดเข้ามาสวย108 บาทต่อด้วย96 บาทคอมโบสวยๆนะครับผมอย่างนี้เป็น204 บาทนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผม ไหลกันเข้ามาต่อนะครับผมไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับผมวันนี้นะไหลยังไม่หยุดยังไม่หยุด เหลือ1เหลืออีก2มาสวยๆอย่างนี้มาตอนท้ายพระเอกเข้ามาตอนท้ายครับผมมา 1,296 บาทนะครับผม พระเอกเข้ามาตอนท้ายต้องอย่างนี้ 3,416 บาทสวยงามจริงๆครับผม super win ไป 4,800 นะครับผม มาต่ออีก 48 บาทโอ้โห combo ต่ออย่างนี้พระเอกเข้ามาตอนจบจริงๆนะครับผมล่อไปคูณ12 4,128 บาท ขึ้นหมื่นเรียบร้อยนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผม เรียบร้อย super win ไป 5,088 บาทแนวนี้เลขสวยจริงๆนะครับผมใส่พิฆเนศให้พรนะครับผมนะ 10,118 88 บาทนะครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับผมเงินรางวัลรวมล้างหน้า1ทีนะครับเปลี่ยน bet นะตอนนี้100นะแล้วก็ซื้อ free spin เข้าเลย 7,500 บาท ไหลเข้ามานะครับผมไหลเข้ามา เริ่มไปเลยมา8 spin ครับผมยังไงดีครับผมจังหวะนี้นะไหลกันเข้าไป75 บาทโอ้โหมาละเปิดมา เบาๆเปิดมาเบาๆต่อด้วย15 บาทยังเบาอยู่ต้องต่ออย่างนี้อีก180 บาท มี เรียบร้อยคูณ10คูณ12 6,600 บาทโอ้โหสวยงามจริงๆสวยงามจริงๆจังหวะนี้ฉุดไม่อยู่ ฉุดไปก่อนนะครับผมเท่าไหร่เมื่อกี้ทั้งหมดไหลเข้ามา 7,275 บาทโหเลขสวยๆอีกแล้วนะครับผม ไปกันต่อเลยไปกันต่อ มาอีก270 บาท มาอีก120 บาทมาโอ้โหคูณ6เข้าไป 2,160 บาทสวยงามครับผม big win เข้ามา 2,550 บาท สวยงามจริงๆไหลกันเข้ามาต่อไหลกันเข้ามาต่อมาอีกละ90 spin สุดท้ายนะครับผมยังไง มาเลยครับผม480 บาท เจลงมาอย่างนี้ก็ต่อ combo เข้าไป ล่อไป 3,600 คูณ12 14,400 บาทพระเอกเข้ามาตอนจบจริงๆนะครับผมโอ้โห 1,500 900 1,500 1,500 900 บาทเฮ้ย 1,500 900 บาท15,900 บาทสิว่าเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เบอร์กันหมดแล้วนะครับผมนับเลขไม่ถูกแล้วนะครับผมจังหวะนี้เปลี่ยน bet ไปที่200นะผมตรงถึงเลข 30,000 เป๊ะเลยนะเมื่อกี้ล้างหน้า1ทีแล้วก็ซื้อ free spin ให้ละ 15,000 นะผมจังหวะนี้เป็นยังไงก็ผมมาดูกันมาเปิดเข้ามา360 บาทสวยๆนะผมเบาๆนะผมเหนาะๆนะไหลเข้ามาต่อไหลมาอีก810 บาทนะครับผมสวยงามอีก300 บาทต่ออีก300มาอีก780 บาทโอ้โหมาอีก 15,360 บาทอะไรกันครับเนี่ย 17,260 บาทนะผมเข้ามาหมดเมื่อกี้โอ้โหสวยๆกันไปเลยทีเดียว combo กันต่ออีก600 บาทนะครับผมตอนนี้ 33,000 กำไรแล้วนะครับผม มาต่อ 1,440 บาทอย่างนี้มาต่ออีก30 บาทเข้าคูณ12เข้าไป 4,080 บาทนะครับผม โอ้โหสวยงามจริงชุดไม่อยู่จริง55นะผมสวยงามจริงๆครับผมเลขก็สวยนะผมเงินก็สวยนะครับผมเกมก็สวยนะครับผมโอ้โหไหลกันเข้ามาต่ออย่างนี้คูณ12 11,280 บาทสวยงามขึ้น 50,000 เรียบร้อยโอ้โหชุดไม่อยู่จริงๆครับผม จังหวะนี้นะครับผมอะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่แล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมจบกันไปที่ 36,390 บาทเลขสวยจริงๆนะครับผมวันนี้มีเลขสวยๆนะครับผมแหมวันนี้จบวันที่ 50,000 ดีกว่านะครับผม มีกันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแหมฝากกดติดตามช่องมีกันด้วยนะครับผมมีใจก็อย่าลืมมีกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวไปเติมก่อนนะครับผมสวัสดีครับ